ทุกคนรู้หรือเปล่านะว่าสไปซ์สีม่วงน่ะจริงๆแล้วมันสามารถทำให้คนเราเปลี่ยนไปได้ด้วยนะจูจะมาทำให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหนไปดูกันได้เลยค่ะแปดลบสามเท่ากับห้าแล้วก็บวกสิบใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นสิบห้า สิบห้าลบยี่สิบไม่ได้เลยแพ้สิบห้าลบยี่สิบมันก็ติดลบไปเด็กคนเรามันจะติดลบได้ยังไงล่ะเงินเนี่ยวะเดี๋ยวก็ตายกันหมดเอาห้าคูณสองก็จะเป็นสิบบวกด้วยห้าคูณสามสิบห้า สิบบวกสิบห้าก็กลายเป็นสิบสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า บวกด้วยห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบเพราะฉะนั้นเอาทุกอย่างมารวมกันก็จะเท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าแล้วเอาไปทำอะไรต่อ พี่ไม่ให้เครื่องหมายหนูมาพี่ลืมเขียนเปล่าเอ๊ะเครื่องหมายหายไม่ตอบว้าฮ่าฮ่าฮ่าลิงมีเงินอยู่ แปดพัน ซื้อกล้วยไปทั้งหมด สี่พัน ซื้อชานมไข่มุกอีก สองพัน จงหาว่าลิงเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ลิงจะเหลือเงินอยู่ สองพัน ตามีเงินอยู่ สี่พัน บาทนำไปซื้อวัคซีน สองพัน และยาแก้ไอ หนึ่งพัน วัคซีนนะมีซื้อด้วยเหรอเว้ยตาตาซื้อที่ไหนบอกด้วยตอนนี้ก็จะเหลือสองพันแล้วทีนี้พอเอาไปยาซื้อยาแก้ไอโอยลินพันเพราะฉะนั้นลิต้าเหลือตังค์ทั้งหมด สี่พัน เอ้ยไม่ใช่โอ้ยงงพูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองเลย โอ้ย skill การวาดรูปของจูนี่นั้นเทพมากนะไม่อยากจะบอกเลยล่ะไก่ย่างถูกจิกไก่ย่างถูกจิกไก่จะถูกไม้เสียบเอ้ยไก่จะถูกไม้เสียบเอ้ย เดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Bomberman ปะเกมสมัยก่อน <laughs> น่ากลัว ยายหมอเลี้ยงหมีและยายมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีขายหอยและนางมีนางมีมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันอ่านอะไรของฉันวะยายมอยเลี้ยงหมีและยายมีเลี้ยงหอยส่วนยายลีขายหอยและยายมอยขายหมียานัดของหมอมีแก้ แก้หิดเอ้ยไงล่ะพี่แต่การแพทย์ของหมอชิดแก้ฝีดแก้ ยานัดของหมอมีแก้ฝีแก้หิดแต่การแพทย์ของหมอชิดแก้หิดแก้ฝี เอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแล้วมันจะเข้ากันได้ยังไงล่ะหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นห้วยยาบะบะบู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 ละหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีบ หีบหายเห็นหีบหนีบหนีกันมากมาย บอกเลยเก็บรวดเดียว นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเลิศเลิศปังปุริเยอ้าววู้ฮู้ แล้วก็นี่แล้วก็นี่แถวเดียวเอางั้นเอาไปเลยนี่นะ ไงล่ะ บอกแล้วจะเอาลวดเยลเยอะๆ นี่แน่เอาสิไหม นี่แน่เปี้ยงไปเลย เปี้ยงไปเลยจะเปี้ยงทีเดียวให้หมดเลยไปเลยครับ นี่แน่ เปี้ยงอีกสักทีเยี่ยมกดวู้ฮู้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็บอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แต่ก็อยากจะบอกว่า ใครชอบก็ดูเฉยๆไม่ต้องทำตามโอเคเปล่าบอกเลยว่าเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็จากกันแค่นี้แหละบ๊ายบายเจนเน่มาอืม